สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตแปลงที่ดินแปลงใหม่นะครับ แปลงนี้อยู่อยู่เขตหนองจอกกรุงเทพนะครับ ตรงนี้พิกัดอยู่ที่คลองสิบคลองสิบสี่ครับ ตรงนี้เป็นถนนคลองสิบคลองสิบสี่อยู่ด้านหน้าแปลงครับ ห่างจากถนนคลองสิบคลองสิบสี่เพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรครับ แปลงนี้ มีเนื้อที่ทั้งหมด สามไร่กับ สิบเจ็ด ตารางวานะครับ แปลงที่ผมยืนอยู่นี่คือแปลงตัวอย่างนะครับ เป็นแปลงข้างเคียงครับ ตัวนี้เป็นแปลงที่ทางเจ้าบ้านเขาได้ปลูก เป็น ปลูกผลไม้ครับ ปลูกบ้านสวนครับทำจะทำเป็นแนวบ้านสวนครับ ปลูกพืช ปลูกต้น แก้วมังกร ต้นสับปะรดครับ นี่ครับเป็นแนว ดินตัวนี้เขาทางเจ้าของไม่ได้ซื้อนะครับ ขุดทำเป็นร่องสวนครับ แล้วก็ยกเอาดินหน้าดินขึ้นมาไว้ปลูกต้นไม้ครับ เนี่ยปลูกพืชครับ นี่ครับ เนื้อที่ตรงนี้แปลงนี้ก็ประมาณถึงเกือบสิบไร่ครับ ตรงนี้ครับที่ล้อมรั้วไปเลยครับเนี่ย แปลงที่ดินของผมก็ประมาณหน้ากว้างก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตร ลึกอยู่ประมาณสามสิบเมตรเท่ากันครับ เนื้อที่ก็จะในขนาดนี้ครับประมาณนี้ครับ สวยงามมากนะครับ แปลงที่ดินเป็นถนนทางเข้ามาเป็นประมาณแปดเมตรครับมอบเป็นถนนสาธารณะแล้วนะครับ ตรงนี้สวยงามมากนะครับ แต่เป็นถนนดินหินคุกอยู่นะครับ เป็นถนนดินลูกรังครับ สวยงามมาก ด้านข้างก็จะเป็นแบบแนวเกษตรครับ แนวบ้านสวน ที่ดินเขตกรุงเทพครับ ตรงนี้หายากครับที่ว่าจะทำเป็นบ้านสวน แล้วราคาที่ถูกมากครับ ตัวนี้ทางเจ้าของขายไร่ละหนึ่งล้านสามแสนบาทครับ ตกอยู่ที่ตารางวาละ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ตรงนี้ครับ สวยงามมากนะครับ แปลงนี้เราซื้อมาสามารถซื้อเก็งกำไรได้ครับ ซื้อไว้จัดสรรแบ่งเป็นแปลงก็ได้ หรือว่า จะเป็น ทำเป็นบ้านสวนพักผ่อนยามเกษียณก็ได้ครับ ตรงนี้สวยงามครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ แปลงแปลงผมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะมีคลองน้ำครับ คลอง เป็นคลองขุดครับ คลองของสาธารณะนะครับ ยาวไปเลย จะมีภาพมุมสูง นี่ครับแปลงที่ดินครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่ดินของเราครับ เนื้อที่ทั้งหมดสามไร่สิบเจ็ดตารางวานะครับ นี่ครับกว้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบลึกประมาณประมาณสามสิบเมตรครับ โดยประมาณครับตรงนี้ครับนี่ครับ ที่เราเห็นครับตรงเป็นแนวที่เป็นแนวรั้วด้านหลังนะครับ จากตรงนี้เป็นถนนหน้าถนนจะกว้างถึงหนึ่งร้อยหกสิบเลยนะครับ เราสามารถ เก็งกำไรได้ครับมาแบ่งขายหรือว่าทำเป็นบ้านสวน แนวบ้านสวนเกษตรครับ เป็นบ้านไร่ครับตรงนี้สวยงามมาก พื้นที่ก็ด้านหลังก็มีน้ำมีคลองครับเป็นมีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ ด้านหลังครับนี่ครับ จะมีภาพมุมสูงให้ดูนะครับมันจะเป็นคลองใหญ่มากครับ แล้วก็สามารถดึงน้ำเข้ามาใช้ที่แปลงที่ดินได้ครับ แปลงที่ดินเราก็ไม่ต้องถมครับ แล้วก็เพียงเราแค่ ขุดร่องสวนครับ แล้วก็เอาดินขึ้นมาโปะ ที่หน้าแปลงเหมือนแปลงตัวอย่างที่ผมพาไปดูครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ แปลงที่ดินตรงนี้ แล้วก็ห่างจากถนนลำลูกกาเพียง หกกิโลนะครับ ไปที่ตามถนนหลักด้านถนนคลองสิบคลองสิบสี่ครับ ออกไปถนนเส้นลำลูกกาได้ครับสิบกิโล แล้วก็ออกไปทางมีนบุรี ห่างจากมีนบุรีเพียงแค่ยี่สิบกิโลครับตรงนี้ครับ ราคาสามารถคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คุณลูกค้าสนใจติดต่อผมมานะครับ อาร์ตครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด สี่ แปด แปด ศูนย์ นะครับ แล้วพบกันที่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ